ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง จักรพรรดิบากี้ประกาศกร้าวจะเป็นราชาโจรสลัดส่วนซาโบนั้นกำลังเปิดเผยความจริงที่เกิดขึ้นที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างแมรีจัวสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับคลิปตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง นี้ก็จริงๆลงช้านั่นแหละวันสองวันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับด้วยความที่ว่าผมพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยผมติดโควิดด้วยจึงทำให้เสียงของผมนั้นมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ผมก็เลยคิดว่าโอเคหยุดไปก่อนแล้วกัน สองสาม วันนะครับค่อยทำคลิปใหม่นะครับจึงทำให้คลิปนี้ก็จะลงช้าหน่อยแต่แน่นอนนะครับก็รับประกันคุณภาพยังดีเหมือนเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวทำคลิปออกมาเยอะแยะให้ทุกคนได้รับชมแน่ๆโอเคเพื่อไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นไปดูกันดีกว่าสับตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างด้วยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง ถูกเริ่มต้นขึ้นโดยจะเป็นข่าวพาดหัวใหญ่เลยว่าทหารเรือนั้นเสียชีวิตนะครับโดยเป็นพลเรือโททีโบนถูกสังหารซึ่งใครจำกันได้นะครับพลเรือโททีโบนเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นพลเรือตรีใช่ไหมตอนนี้ก็คืออัพยศมาเป็นพลเรือโทแล้วแต่ปรากฏว่านะครับถูกสังหารนะครับด้วยการที่ว่าเขานั้นนะครับถูกตั้งค่าหัวด้วยองค์กร Cross Guild นะครับซึ่งเป็นข่าวใหญ่นะครับแล้วก็ช็อกโลกมากๆเลยนะครับเพราะว่าพลเรือโททีโบนนั้นเป็นที่รักนะครับของประชาชนนะครับและกองทัพเรือมากๆเลยข่าวการตายของเขานั้นนะครับสร้างความเสียใจและตกตะลึงนะครับไปทั่วโลกเลยนะครับซึ่งในตอนนี้เหล่าบรรดาทหารเรือนั้นก็ปฏิเสธนะครับในการให้ความคิดเห็นนะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองทัพเรือนะครับโดยในตอนนี้อดีตจอมพลเรือนะครับอย่างเซนโงคุกำลังพูดคุยนะครับกับพลเรือโทซึรุโดยเซนโงคุนั้นก็ทำการถามพลเรือโทซึรุในทันทีว่าแต่ว่าเนี่ยจับพวกคนร้ายได้หรือยังล่ะฮะพลเรือโทซึรุนะครับก็เลยตอบในทันทียังยังไม่ได้หรอกแต่เชื่อฉันไหมล่ะเซนโงคุครอบครัวของไอ้พวกคนร้ายเนี่ยคงกินดีอยู่ดีแน่นอนกับเหตุการณ์ครั้งนี้เซนโงคุนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็ให้ความคิดเห็นฉันว่าโลกในตอนนี้เนี่ยมันบ้าบอสุดๆเลยล่ะเซอรุจังฉันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยประชาชนที่พวกเราสาบานจะปกป้องพวกเขาในตอนนี้เนี่ยกลับเป็นคนที่มาลอบในการแทงหลังพวกเราเองส่วนพลเรือโทซึรุนะครับก็ให้ความคิดเห็นมันไม่ได้มีแค่โจรสลัดหรอกนะที่ชอบเงินเนี่ยทุกคนเนี่ยชอบเงินกันหมดละและตอนนี้ทหารเรือเนี่ยก็มีค่าหัวกันแล้วมันเป็นเรื่องปกติของคนที่มีค่าหัวจะถูกไล่ล่าโดยเฉพาะในตอนนี้สถานที่อย่างอาณาจักรเปเป้นะก็มีผู้คนล้มตายเป็นร้อยเป็นพันเพราะความอดอยากไม่แปลกใจหรอกว่าเขานั้นจะถูกฆ่าที่นั่นจะมีจะจนหรือยังไงก็แล้วแต่ทุกคนนั้นเนี่ยก็ต้องเอาตัวรอดตามความเป็นอยู่ของตนเองไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฉันเนี่ยจะไม่พยายามปกป้องคนร้ายหรอกนะแต่นี่เป็นสิ่งที่ไอตัวตลกเฮงซวยคนนั้นเนี่ยได้ทำเอาไว้และสบประมาทพวกเราเซงโงคุนะครับเมื่อได้ฟังแบบนั้นนะครับก็ดูเหมือนจะโกรธถ้าเราเนี่ยไม่จัดการองค์กรคลอสกิลเนี่ยในเร็ววันนี้แล้วเราก็มีหวังเนี่ยทหารเรือเนี่ยคงกำลังใจหดหายและคงไม่ทำงานกันแน่นอนจะทำให้กองทัพเรือนั้นอ่อนแอลงว่าแต่ว่าเจ้ากราฟมันไปไหนกันเนี่ยนี่ฮินะเธอเห็นกราฟหรือเปล่าพลตรีฮินะที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยตอบในทันที เห็นว่ากันว่าเนี่ยออกไปช่วยโคบี้เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะเพราะงั้นเนี่ยคงจะไปร่วมมือกับหน่วยซอสเผลอๆเนี่ยคูจากูเนี่ยหลานของพลเรือโทซูรุเนี่ยก็อยู่กับเขาด้วยนะคะเล่นเอาเซงโงคุกับพลเรือโทซูรุนะครับถึงกับตกใจเลยนะครับที่รู้ว่ากราฟนั้นไปที่เกาะฮาจิโนซึด้วยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่โลกใหม่ที่เกาะคาไรบารินะครับซึ่งเป็นฐานทัพขององค์กรครอสกิลในตอนนี้โดยบากี้นั้นนะครับกำลังทำเรื่องให้เงินนะครับกับครอบครัวนะครับที่สามารถฆ่านะครับพลเรือโททีโบนได้ทำได้ดีมากๆเลยที่แกเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาตรงนี้จงภูมิใจซะเถอะจักรพรรดิแห่งโลกใต้ดินยิ้มได้เนี่ยก็เพราะแกถือว่าเยี่ยมเลยที่แกน่ะสามารถจัดการหนึ่งในพลเรือโทเนี่ยที่เก่งที่สุดของกองทัพเรือได้ความชั่วร้ายของแกเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยไม่ต้องถ่อมตนไปหรอกการกระทำของแกน่ะเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยทหารเรือเนี่ยต่างตกใจเลยล่ะที่คนอย่างแกได้สามารถจัดการได้พวกนั้นเนี่ยถ้าจับแกได้ต้องตัดหัวแกแน่นอนโดยประชาชนนะครับที่ฆ่าพลเรือโททีโบนนะครับดูเหมือนว่าจะเสียใจกับการกระทำของตนเองนะครับแต่ที่ทำไปทั้งหมดนั้นก็เพราะว่าไม่อยากให้ครอบครัวนั้นต้องอดอยากแต่บากี้นะครับในฐานะหัวหน้าองค์กรครอสกิลนะครับก็ให้ความไว้วางใจแหละครับว่าเขานั้นนะครับจะดูแลนะครับคนที่สามารถฆ่าพลเรือโททีโบนได้นะครับในฐานะโจรสลัดอย่างดีเลยไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นหรอกโดยเหล่าบรรดาลูกน้องของบากี้ในตอนนี้นะครับต่างอวยในตัวของบากี้ใหญ่เลยแหละครับว่าตอนนี้บากี้เนี่ยเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจการที่บากี้เนี่ยมาคุยด้วยเป็นอะไรที่สุดยอดสุดๆเลยนะครับเพราะบากี้คนนี้คือตำนานตัวจริงของโลกใบนี้โดยในระหว่างนั้นเองนะครับลูกน้องของบากี้นั้นนะครับได้มารายงานบากี้แหละครับว่าตอนนี้เรือที่ควรค่าแก่องค์กรครอสกิลนั้นได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เมื่อบากี้นะครับไปเห็นเรือของตนเองถึงกับตกใจนะครับเพราะว่าหัวเรือนั้นนะครับเป็นรูปของบากี้นะครับมาเริ่มเทิมเลยซึ่งแน่นอนนะครับเป็นการกระทำนะครับด้วยความรักนะครับของลูกน้องของเขาแต่บากี้ตกใจสุดๆเลยนะครับเพราะแน่นอนนะครับว่าท่าเรือนะครับหัวลำเนี่ยเป็นหน้าของเขาแบบนี้มีหวังนะครับเขาถูกมีฮอกนะครับกับคอกโคไดนั้นเจือนแน่นอนโดยมีฮอกกับคอกโคไดนะครับเมื่อเห็นเรือนะครับก็พูดในทันทีแกคิดว่าฉันเนี่ยจะยอมนั่งเรือแบบนั้นหรอถ้าแบบนั้นเนี่ยเราไปประชุมกันหน่อยเถอะบากี้เล่นเอาบากี้ของเราหน้าถอดสีเลยนะครับเพราะอ้วนเนี่ยต้องถูกกระทืบต่อแน่นอนโดยสภาพของบากี้ในตอนนี้นะครับก็ถูกมีฮอกกับคอกโคไดนั้นจับแขวนคอส่วนคอกโคไดนั้นก็พูดนะครับถึงแผนการของตนเองดีจริงๆเลยตอนนี้เนี่ยทั่วโลกนั้นรับรู้ถึงการมีอยู่ของครอสกิลเนี่ยได้เร็วเนี่ยตามที่คาดเอาไว้ทั้งหมดเลยกองทัพเรือเริ่มเข้าใจแล้วล่ะว่าภัยที่เราก่อขึ้นนั้นเป็นยังไงกันแน่ตอนนี้เนี่ยเราต้องสร้างอิทธิพลให้แกร่งกล้าให้การลบล้างเพื่อทำการสร้างยูโทเปียของพวกเราเกิดขึ้นโดยแน่นอนต้องทำให้กลายเป็นรัฐทหารที่แข็งแกร่งแต่ก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราจะต้องทำนั้นคือการสร้างอำนาจและความร่ำรวยโดยบากี้ไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็รวบรวมความกล้านะครับแล้วก็คุยนะครับกับคอกโคไดแล้วก็มีฮอกร่ำรวยงั้นเหรอพวกแกพูดแบบนั้นจริงๆนั่นเหรอฉันขอพูดหน่อยเถอะถึงแม้ฉันจะถูกกระทืบยังไงก็แล้วแต่แต่คิดแบบนั้นเนี่ยยังกล้าเรียกตนเองว่าเป็นโจรสลัดได้ยังไงล่ะฮะพวกแกเนี่ยทำอะไรที่โคตรถดถอยสุดๆเลยฉันเนี่ยถึงจะกลัวแต่ขอพูดหน่อยละกันพวกแกได้ยินไหมแล้วใช่ไหมว่าผมแดงเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวแล้วพวกเราเนี่ยเคยอยู่กลุ่มโจรสลัดมาก่อนแต่ว่าสถานการณ์บางอย่างในตอนนั้นทำให้เราไม่ได้ไปรับเทลกับคนอื่น พวกแกลองคิดดูซิมีฮอกกับคอโคไดว่าก่อนหน้านี้พวกแกน่ะอยากจะเป็นอะไรกันมาก่อน โดยระหว่างพูดนะครับบากี้นั้นนึกถึงอดีตเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนวันที่ราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์ถูกประหารชีวิต รู้ไหมตอนที่ฉันเนี่ยออกเรือพร้อมกับไอ้เจ้าแชงคูดในตอนนั้นเนี่ยฉันเนี่ยเชื่อในศักยภาพเหลือเกินว่าเจ้านั่นเนี่ยเป็นคนที่เพียบพร้อมที่จะสานต่อในตัวของกัปตันอย่างโรเจอร์ฉันเนี่ยจึงทิ้งความฝันในตอนนั้นเพราะฉันเนี่ยไม่สามารถเทียบเขาได้แต่ในวันที่กัปตันโรเจอร์นั้นเสียชีวิตลงไปแชงคูดนั้นเนี่ยบอกว่าจะไม่ไปรับเทลโดยเจ้านั่นบอกว่าเปลี่ยนใจแล้วในตอนนี้พวกเขานั้นยังไม่พร้อมจะไปเล่นเอาฉันเนี่ยผิดหวังและตกใจสุดๆเลยที่แชงค์น่ะจะไม่ได้เป็นราชาโจรสลัดคนต่อไปเจ้านั่นเนี่ยชวนฉันเข้ากลุ่มแต่ฉันเนี่ยปฏิเสธและฉันเนี่ยรู้สึกโกรธมากๆเลยและฉันน่ะก็วิ่งหนีไปจากเจ้าผมแดงแชงคูดไอ้เจ้าคนขี้ขลาดในวันนั้นแต่ไอ้คนไม่เอาไหนอย่างไอ้เจ้าผมแดงแชงคูดในตอนนี้มันกลับคิดเคลื่อนไหวฉันไม่รู้หรอกนะว่าจะเป็นโชคชะตาหรือโอกาสยังไงก็แล้วแต่แต่ในตอนนี้สถานะของฉันเนี่ยเท่าเทียมเจ้านั่นแล้วฉันเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นได้ไงล่ะฉันเองก็จะพูดเหมือนกันฉันเนี่ยอยากจะเป็นราชาโจรสลัดอำนาจงั้นหรอความร่ำรวยงั้นหรอทำไมพวกแกสองคนเนี่ยถึงหยุดความฝันของตัวเองไว้แบบนั้นไปกันเถอะไปลุยกันไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชแต่เมื่อบากี้พูดจบนะครับก็ถูกคอกโคไดนะครับกระทืบต่อในทันทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้าตัวตลกบากี้แกคิดว่าแกเป็นใครกันนะแกเข้าใจผิดหรือเปล่าแกคิดว่าแกน่ะเป็นหัวหน้าของพวกเราหรือไงแกได้เป็นหัวหน้าเพราะว่าผลประโยชน์เท่านั้นแหละนะแกคิดว่าพวกเรานั้นยอมแบกจุดสูงสุดไว้งั้นหรือไงเราเนี่ยไม่ได้ต้องการมาเล่นเป็นโจรสลัดสักหน่อยนี่เป็นธุรกิจที่จริงจังแกไม่รู้อะไรซะเลยรวมถึงแผนการทั้งหมดของพวกเราส่วนมีฮอกนะครับก็พูดต่อในทันทีและแกคิดว่าพวกเราเนี่ยจะยอมไปสู้กับผมแดงแล้วก็หนวดดำแล้วก็หมวกฟางงั้นหรือไงบากี้ไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็พูดสวนกลับในทันทีมันเป็นการตะลุมบอลเว้ยเพื่อสมบัติพวกเราเนี่ยต้องจัดการพวกมันไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ใครที่ได้สมบัติไปคนสุดท้ายคือผู้ชนะถึงเวลาแล้วล่ะที่เรานั้นจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชซึ่งในตอนพูดนั่นเองนะครับบากี้นะครับได้ประกาศนะครับผ่านแมลงสื่อสารนะครับจึงทำให้เหล่าบรรดาลูกน้องของเขานั้นนะครับต่างกู่ร้องนะครับด้วยความดีใจที่กัปตันของตนเองนั้นนะครับประกาศศักยภาพนะครับว่าจะประกาศนะครับในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเล่นเอามีฮอกกับคอกโคไดนั้นนะครับถึงกับโกรธเลยและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่คณะปฏิวัตินะครับโดยในตอนนี้นะครับที่อาณาจักรคาบามะกะนะครับก็คือเหล่าผู้ช่วยละกันนะครับของกองทัพคณะปฏิวัติไม่ว่าจะเป็นนะครับรองผู้บัญชาการตะวันตกนะครับอย่างอูเชียโนนะครับรองผู้บัญชาการตะวันออกอย่างอาฮิรุรองผู้บัญชาการนะครับทิศใต้นะครับอย่างแคมโบนะครับแล้วก็รองผู้บัญชาการนะครับทิศเหนือนะครับอย่างจีรอนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นให้พวกเราได้เห็นนะครับเรียกได้ว่านะครับอาฮิรุเนี่ยแจ่มสุดเลยล่ะโดยสิ่งที่เราได้เห็นนั้นนะครับก็คือเป็นซาโบปรากฏตัวขึ้นด้วยเช่นกันนะครับซาโบนั้นสามารถกลับมาได้นะครับอย่างปลอดภัยซึ่งซาโบนั้นบอกแล้วครับว่าเดี๋ยวเขาค่อยเล่านะครับเขารอดชีวิตมาได้ยังไงนะครับแต่ระหว่างนั้นนะครับก็ถูกโคอาล่ากระทืบด้วยนะครับเพราะอยู่ดีๆนะครับซาโบก็หายตัวไป นะครับโดยที่ไม่ติดต่อกลับมานะครับแต่ว่าโคฮาร่านั้นก็ร้องไห้ด้วยเช่นกันที่ดีใจนะครับที่ซาโบกลับมานะครับโดยในตอนนี้ก็จะเป็นการประชุมกันนะครับของสามผู้นำไม่ว่าจะเป็นอีวานคอฟดากอนแล้วก็ซาโบนะครับโดยซาโบนั้นนะครับก็กำลังพูดถึงนะครับว่าสิ่งที่เขาได้เห็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นในดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาริจัวนั้นคืออะไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นการตัดจบไปซึ่งแน่นอนนะครับความจริงนั้นกำลังจะถูกเปิดเผยแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง นะครับก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับที่ตัวเต็มเนี่ยก็คือจะลงช้าหน่อยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ด้วยความที่ว่านะครับผมแล้วก็ลูกๆของผมเนี่ยคือป่วยเป็นโควิดนะครับแล้วก็หลังป่วยเสร็จปั๊บก็ไปเที่ยวกันนะครับอา feel อย่างนั้นนั่นแหละก็คือให้ลูกนั้นได้ไปพักผ่อนบ้างก็เลยคิดว่าเออพักผ่อนบ้างนะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับเกี่ยวกับมังงะวันพีชนะครับในตัวเต็มตอนใหม่แต่อันนี้ก็กลับมาแล้วซึ่งเสียงของผมนั้นอาจจะแปลกๆไปหน่อยอันนี้ผมไม่รู้นะว่าแปลกหรือเปล่านะครับแต่ก็จริงๆหายแล้วแหละนะครับแต่มันคงต้องใช้เวลาฟื้นฟูสักหน่อยวันสองวันก็หวังว่าทุกคนนั้นจะเข้าใจแล้วกันนะครับก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนนั้นก็ต้องเจอนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวทำคลิปนะครับเกี่ยวกับมังงะวันพีชตอนใหม่เยอะแยะมากมายเลยก็รอในการรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วย